เฮ้ยตาแหลมนะตาแหลมว่า
ผมมาทำงานนะ
ทนายกินข้าวกับอะไรครับ
ชิวยามบ่ายชิวยามบ่ายสไตล์ทนายสมเกียรติ
กินข้าวอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ตอบพี่ว่าไม่มีตา
กะเพรา
ทนายโดนแล้วเต็มเต็ม
เนี่ยมึงกินข้าวเที่ยงครับเนี่ย
เหรอครับ
ทนายโดนแล้วที่
อืม
กาแฟ
นี่ข้าวเที่ยงนะครับเนี่ย
ครับ มันบ่ายสามแล้วนะครับเนี่ยมันไม่ใช่เที่ยงนะ
ไม่มีเวลาเลยครับเนี่ยมีแต่เบนกินเลยเวลาตลอดเลย
ระวังเป็นโรคกระเพาะนะครับ
ทนายหิวแล้ว
เป็นแล้วเป็นแล้วครับ
ไม่ได้หิวแสงนะ
เออ
หิวข้าว
หิว
เออหิวหิว
ทนายหิวอะไร
หิวแสงหิวแสง
ทนายหิว
ปกติกินแต่แสงครับไม่ค่อยได้กินข้าว
หิวอะไรไม่ใช่หิวแสง
อืมไม่ปกติกินแสงครับ
เออปกติกินแสง
วันนี้ก็เลยได้กิน ไม่ได้กินข้าวเลยไม่ค่อยชอบ นะฮะ
นึกว่ามีแต่คนกินแชร์
ผมว่ากินนะครับ
รู้สึกเบาต้นนะ แน
อะไรมาทำงานเดี๋ยวมา
่
กับคนแย่ขนาดนี้
เอายังพี่ล่ามายัง
เฮ้ยไอ้บ้ามาตรงไหนข้างนี้ไหม
นี่มันตั้งข้างนี้นี่มันจะได้ ไม่ได้มุมนี้ไงได้มุม
ดันดันดันพี่ดัมมี่นะ
เออได้มุม
ขออนุญาตกินไปคุย